ให้กับผม ได้กราบประชาชนสักครั้งหนึ่งครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมได้เคยประกาศ บนเวทีผ่าความจริง เป็นเวลาหนึ่งปีเศษมาแล้ว ตักเตือนรัฐบาล บอกว่า อย่าข่มเหงหัวใจประชาชน อย่าบังอาจ ออกกฎหมายล้างความผิดให้กับคนทรยศต่อชาติ พี่น้องประชาชนหลายหมู่เหล่า ได้พูดเช่นเดียวกัน พูดกับเขาดีๆ เตือนกับเขาดีๆ แต่ว่าเขาไม่ฟัง พวกเรา ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากกอดคอกันลุกขึ้นต่อสู้กับมัน ผมกราบเรียนกับพี่น้อง ผมเคยประกาศว่า วันไหน ที่ฝ่ายรัฐบาลบังอาจ เอากฎหมายอัปลักษณ์ฉบับนี้ เข้าพิจารณาในวาระสาม วันนั้น ผมจะเป่านกหวีดเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศ พี่น้องครับ ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ไม่สามารถทนรอได้ ชิงเป่านกหวีดเสียก่อนแล้ว บอกมากับ พวกเราจากทุกจังหวัดว่า ทนไม่ไหวแล้วออกมาได้แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อวาน ต่อหน้าพระบรม ราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พวกผม ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตัวแทนของพี่น้องทั้งหลาย จำนวนหนึ่ง ทั้งหญิงและชาย จึงได้ตัดสินใจ ประกาศ ออกมาสู้ร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย เพื่อนฝูงพี่น้องทั้งหลาย เขาได้มอบหมายให้ผมเป็นหัวกระบวน เพื่อให้รัฐบาลมันตั้งข้อหาผมได้ถูกต้องยิ่งขึ้น เราจึงได้นัดชุมนุมกัน วันนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ผมขออนุญาตพี่น้องที่นี่ อ่านคำแถลงการ ที่กับผมได้อ่านไปเมื่อวานนี้ ให้พี่น้องที่มาชุมนุมและพี่น้องทั้งประเทศได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นอกจากผมจะอ่านแถลงการเป็นภาษาไทยแล้ว ผมจะให้ ท่านสสหม่อมหลวงอภิมงคลและสส เอกนัฏ อ่านแถลงการฉบับภาษาอังกฤษ ให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศได้ฟัง และ และ ให้คนทั้งโลกได้เข้าใจว่า เราลุกขึ้นต่อสู้ครั้งนี้ ด้วยวัตถุประสงค์อะไร พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อวานนี้ ตอนที่จะเริ่มอ่านแถลงการ กระผม ได้อ่าน พระราชหัตถเลขา ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เจ็ดของเรา ซึ่งได้ให้ไว้ เมื่อวันที่สองมีนาคม สองพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ความว่า ข้าพเจ้า มีความเต็มใจ ที่จะสละอำนาจ อันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า ไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้า ให้แก่ผู้ใด คณะใด โดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้น โดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร